สวัสดีครับ อยู่กับผม ในรายการ แคชเกมมายพี นะฮะคลิปนี้ผมจะมา โปรโมทเซิร์ฟใหม่นะฮะ ซึ่งเป็นเซิร์ฟบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง แล้วก็จะมา cast 2คนนะฮะ ก็จะ ลองเปลี่ยน skin นะ เพราะคลิปที่แล้วผมได้นำเสนอคลิปหมู่บ้านฮีโร่บายนะ เสียงรบกวนเนี่ยก็ขออภัยนะฮะ ผมก็บอกมาหลายๆคลิปแล้วถ้าเกิดมีเสียงรบกวนเนี่ยขออภัยล่วงหน้าเลยนะฮะ ขอเปลี่ยน skin แป๊บ ผมใช้ skin ฮีโร่บาย ขอเปลี่ยนเป็น skin ตัวอื่นมั่ง ตัวเดิมใช้นานๆก็ บางคนก็คิดว่าผมทำตัวน่าเบื่อ ถ้าผมจะมาลองเป็นพระราชาบ้างนะ เป็น Kingdom ครับ ผมจะลองมาเป็นตัว Kingdom ดูนะ เนี่ย Kingdom ผมก็ใช้ Kingdom มาใส่มงกุฎด้วย โอเค
เดี๋ยวคุณต้องเปลี่ยนชื่อก่อน
ผมก็จะเข้ามาอยู่ที่โหมดเซิร์ฟนี้เนี่ยนี่ครับ Kingdom หล่อไหมคะ มีสวมมงกุฎด้วย headshot เฮ้ยกาฟิลดูนี่ดิ กาฟิล ดูเซิร์ฟพี่ดิ Kingdom พี่ใช้ Kingdom มียัง
มีแล้ว
ขอ ปิด mod ก่อนนะฮะ ผมไม่ชอบ ขี้เกียจสู้กับพวกผี ปีศาจ โซแมนแม็ก
คือก็เปลี่ยนชื่อมาครับ
ทำไงผมจะเข้าไปหาตังค์ได้ไหม มาแล้ว เอ้ยเจ๊ตกใจหมด
เฮ้ย ดูชื่อซะก่อน ข้างบน
ชื่ออะไร แจมไดมอนด์อะไรของมันเนี่ย
คิงเดมคิงเกมเมอร์ทีวี
แกแม่อุตส่าห์บริการเข้าห้องปิดประตูด้วยนะเว้ย เปิดอะไรของมึงเนี่ย มาแล้ว นี่คือรถไฟใส่หีบ
รถไฟส่งของ ออกไปทีละอย่าง Let it go
ไม่ค่อยมีอะไรมาก ลองไปดูตรงทางรถไฟดิ
ไม่ได้แล้ว
ลงไปดิ ลองลงไปดู โอ้ยยุง
มากแล้ว
ลงไปไม่ได้นะ พอดีต้องขึ้นรถไฟ เอ้ย
อ๋อรู้แล้วเขาจะสร้างบ้าน
มันเคลี้ยง รถไฟมาให้ทำไมเนี่ย เนี่ยบ้านผมดูค่อนข้างเล็ก
อุ้ย มีของ ข้างในอ่ะ
ขว้างออกมาให้พี่ชิ้นหนึ่งดิ
เอาขวานให้ ขวานไว้จอบหัวคน
นี่พระราชาเป็นขั้นพระราชาแท้ๆให้ดาบหน่อยไม่ได้ เฮ้ยกาฟิลเซิร์ฟไหนวะที่
เอาที่ขุดให้ด้วยอะ
เข้าไปแล้วไปจิ้มที่ป้ายแล้วมันจะ
เอาไว้ขุดดิน พี่อะ จะอะไร
เซิร์ฟไหนวะที่จิ้มที่ป้ายจะเข้าไปเปลี่ยนเป็นเซิร์ฟอื่นอ้าวโยนจอกมาให้ด้วย
โอ้
ก็ออกไปดูข้างนอก เราจะไปให้ดูบ้านนะ ช่วงนี้ฝนตกหนักกรุณาดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ มีอะไรอยู่ข้างๆบ้านด้วยนั่นมัน รางรถไฟ ไอ้กับเพียวมึงไปทำไม ไม่รอกูเลย แม่งเอ้ย
วนเวียนเทียนอยู่นะ
วนเวียนเชียน เช็ด เหี้ย มันเซิร์ฟ เหี้ย แม่งเป็นเซิร์ฟกากๆโอ้ยยุงเต็มตัวเลย ก็ช่วงนี้ฝนตกหนักยุงเยอะก็ ขอให้ท่านผู้ชมดูแลสุขภาพกันด้วยนะรวมถึงน้องๆที่มาดูในรายการของผมมาผมก็จะ โอ้ยมีรถไฟอันหนึ่งแม่งก็ไม่ให้กูเลย
ไปที่ไปตรงแล้ว
เฮ้ยมันโดน เฮ้ยทำไมรถไฟมันหมุนไปมาวะ
มาสร้างของกัน
อ้าวกาฟิลมึงทำลายรถไฟทำเพื่อ
ไม่รู้
แจกรถไฟออกมาอันหนึ่งกูจะนั่ง <laughs> ก็จะขอลองเข้ารถไฟนะ
อ่ะ
ไหน ไหนรถไฟของมึงโอเคก็ขอลองวิวไปคนเดียว
Let's go ลงละ
วิฮิว อะไรวะ แม่งได้แต่หมุนไม่เห็นได้ไปทางอื่นเลยอ่ะ
วนเวียนเทียน ก็ฟิวไปขึ้นทางนู้นไงเสียเลือดด้วย
เอ้ย โอเคกาฟิล เสกมาอีกอันนี้
อะไรอ่ะทุบไปดิทุบมา
มึงไปไหนเนี่ย
มาข้างล่าง
โอเค ก็อันนี้เป็นครั้งที่สองนะที่ผมจะทดลองเล่นสองคนนะ บางคนเนี่ยอยากให้ผมเล่นหลายๆคนมากเลยแต่ผมไม่มีเวลานะ ที่ต้องมาชวนเพื่อนมาอ้าวหมูน้อย
หมูออกไป
กาฟิลมึงสร้างอะไรเนี่ย
เซอร์ไพรส์
เพื่ออ้าวหมูมึงหนีนี่ตายซะเย่ สร้างทำเพื่อ
ไม่รู้เขาให้บล็อกมา
โอ้ย นี่มันรูปอะไรวะ รูปควายเหรอ
ลูกไม่รู้
กาฟิลลองเข้ามาในเซิร์ฟบอยอันนี้อะไรเนี่ย
บอยแบนด์ <laughs>
เฮ้ยมันมี ad ด้วย มีเซิร์ฟ ad.com เนี่ย นั่งยองทำไม
ช่องเขาออก ช่องคนที่สร้าง
มีทรายยาตรงนี้ ก็ คลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงนะผมโปรโมทเซิร์ฟก็มีบ้านหลังเล็กๆอันนึง กับรางรถไฟ
บันไดก็ที่
ข้างหลัง เยอะแยะมากมาย ก็แปลกใจอยู่ อ๋อ ก็ลูกเล่นมันก็ไม่ค่อยมีมากนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในบ้านอีกรอบหนึ่งนะ ส่วนไอ้นั่นก็ปล่อยให้มันสร้างบล็อกไร้สาระของมันไป เดี๋ยวผมจะเอาระเทียนที่มาระเบิดทิ้ง อ๋อเปิดไฟ อ้าวปิดไฟเพื่อ เปิดไฟสิวะ
มีน้ำไหม
มี พี่จะถามว่ามีถั่วไหม อ๋อในบ้านค่อนข้างแคบมาก เตียงนอนก็ไม่มี ออก
โอ๊ย ขอกระดาษ
เฮ้ย ขุดอะไรออกมา
กระดาษ แป๊บนึงอ่านก่อน
โอ้โห
อาจจะมีอะไร โอ๊ะ paper ธรรมดา เฮ้ยอย่า
ตายยัง
แป๊บนึงอย่าค่ะพี่เมียค่ะ กูจะเอากระดาษไปวางอยู่เนี่ย ออกไปไหม งั้นกูฆ่านะ
เอามั่งเอามั่ง เอ้ยเช็ด เอ้ยกาฟิว หยุด พอแล้ว
หาเรื่องเหรอ
วิ่งหนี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 ของตกหมดเลยอะ
พี่ก็ทำดีๆดิอยู่ดีมันตก
โอเค ไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วกูไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว
อ่ะงั้นกูจะให้กระดาษ
เอาดาบกูขึ้นมาก่อนเถอะ
อ่ะกระดาษ
เอาดาบกูขึ้นมา
เดี๋ยวพี่จอมหัวกูอีก ไม่ต้องเลย
อย่ามาเสิร์ฟพี่นะเนี่ย นี่
บล็อก paper
เอากระดาษตีหัวนะ เฮ้ยสร้างเพื่ออะไร
เพื่อความสวย
โอ้ นี่เนี่ยนี่
เรื่องเหรอ เรื่องเหรอ
ช่วยกูด้วย ช่วยด้วย
เจ้าของเซิร์ฟแท้ๆ จะมาตีตูดเหรอ ไม่ได้หรอก
อุ้ยหนีสุดขีด คามือเลยอ่ะ อะไรของมึง โอเคผมไม่แกล้งละก็ ผมก็จะเข้าไปสัมภาษณ์ดีๆ ผมสร้างเพื่อ
ไม่
อย่า
ไม่แค่
อย่าทำอะไรหนูอย่า
ใช้ไม่ตื้อ
ทำเพื่อ
เฮ้อเดี๋ยวเขาอาจจะให้ใช้อะไร
สร้างเพื่อ
เดี๋ยวไปขุด redstone ก่อน
โอ้ เอากระดาษปักพื้นจบ
redstone พ่อมาฮะ
โอเคผมก็ ขี้เกียจรอละ
redstone
ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เฮ้ย เล่นต่อเล่นต่อ